คะบอกว่าตอนนี้วันนี้เลยนะคะเพิ่งไปตรวจเลือดมาเพราะว่าค่า hcg อยู่ที่ 664 ถือว่าปกติไหมถ้าเกิดว่าตรวจแล้วพบว่าค่า hcg คือฮอร์โมนการตั้งครรภ์น่ะคือค่า hcg เนี่ยเจาะเลือดแล้วขึ้นนะคะการแปลผลเนี่ยคือแปลผลว่ามีการตั้งครรภ์แต่ไม่ได้แปลผลว่าปกติหรือผิดปกตินะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการตั้งครรภ์ที่ปกติหรือตั้งครรภ์ที่ผิดปกติค่า hcg มันก็ขึ้นเหมือนกันเพราะว่ามันคือการตั้งครรภ์จริงๆก็หลักการเดียวกับการตรวจปัสสาวะนั่นแหละเพราะว่าการตรวจปัสสาวะคือดูค่า hcg ในปัสสาวะนะคะแล้วก็เอามาตรวจก็เลยขึ้นเป็น2ขีดเนาะแต่ว่าเวลาที่เราเจาะเลือดเนี่ยก็จะมีความแม่นยำมากกว่าแทนที่จะรู้ว่าท้องหรือไม่ท้องเราก็ได้รู้ระดับของฮอร์โมนในเลือดเลยซึ่งถามว่าการที่เรารู้ระดับฮอร์โมนในเลือดเนี่ยมีผลดียังไงก็คือจะมีผลดีในแง่ของการตรวจติดตามค่ะ การตรวจค่าฮอร์โมนในเลือดเพียง1ครั้งเนี่ยยืนยันได้แค่ว่าเราท้องหรือไม่ท้องเท่านั้นนะคะแต่เราจะรู้ได้ว่าการตั้งครรภ์เนี้ยปกติหรือผิดปกติเราจะต้องใช้การอัลตราซาวด์ร่วมด้วยและจำเป็นจะต้องมีการตรวจติดตามค่ะ ค่าฮอร์โมนที่ไม่ถึง 1,000 บอกเลยว่าอัลตราซาวด์ไม่เจออะไรไม่เจออยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นท้องนอกมดลูกหรือท้องปกติถ้าค่า hcg ไม่ถึง 1,000 น่ะซาวไปเถอะไม่รู้หรอกว่าอยู่ตรงไหนเพราะว่ามันยังไม่เห็นนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะถ้าหากสมมติว่าค่า hcg ยังค่อนข้างน้อยสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องมีการตรวจติดตามนะคะอาจจะประมาณ 2-4 สัปดาห์ก็ได้อันนี้ก็คือแล้วแต่ดุลพินิจของคุณหมอเหมือนกันนะคะว่าจำเป็นจะต้องตรวจเร็วหรือช้าและเราจะต้องดูอีกทีว่าเมื่อเราตรวจเพิ่มเติมคืออีกรอบนึงเนี่ยค่ามันเพิ่มขึ้นมากแค่ไหนในระดับที่เป็นการตั้งครรภ์ปกติหรือการตั้งครรภ์ที่ผิดปกติเพราะว่าโดยธรรมดาแล้วค่ะฮอร์โมน hcg ในเลือดของเราจะมีการเพิ่มขึ้นทุกๆ48 ชั่วโมงอันนี้คือค่าเฉลี่ยนะประมาณ2วันหรือ48ชั่วโมงเนี่ยค่ามันควรจะเพิ่มขึ้นประมาณสัก2เท่าอันนี้คือการตั้งครรภ์ปกติแต่ถ้าหากว่าตรวจแล้วปรากฏว่าค่าในเลือดเพิ่มขึ้นแต่น้อยกว่า2เท่าเนี่ยอาจจะต้องเริ่มสงสัยแล้วว่าจะเป็นท้องลมไหมจะท้องปกติไหมหรือเป็นท้องนอกมดลูกไหมอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ก็ไม่ได้บอกว่า 100% นะว่าค่าฮอร์โมนมันต้องขึ้น2เท่าทุกคนไม่ขนาดนั้นโดยมากก็ต้องใช้การตรวจติดตามเพียงแต่ว่าถ้าหากสมมติว่าค่า hcg ครั้งแรกเราตรวจได้อะอย่างเงี้ย600แล้วเรารออีก 2-3 วันหรืออีก1สัปดาห์มาตรวจแล้วได้600เหมือนเดิมเนี่ยอันนี้คือมันยืนยันได้อยู่แล้วว่าการตั้งครรภ์เนี้ยไม่น่าจะเป็นการตั้งครรภ์ที่ปกตินะคะก็ต้องไปหาอีกทีว่าสรุปเป็นการตั้งครรภ์แบบไหนกันแน่นอกมดลูกหรือเปล่าหรือว่ากำลังจะมีการแท้งอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นค่ะถามว่า ค่า hcg ในเลือดไม่ได้เป็นตัวที่บ่งบอกว่าการตั้งครรภ์ของเราปกติหรือผิดปกติ ถ้าหากเป็นการตรวจเพียงแค่ครั้งเดียวนะคะ สิ่งที่จำเป็นจะต้องทำต่อก็คือการตรวจติดตามค่ะ แล้วก็สังเกตอาการรวมทั้งการอัลตราซาวด์ในเวลาที่เหมาะสมด้วย ถึงจะได้วินิจฉัยว่าการตั้งครรภ์ของเรานั้นปกติหรือผิดปกตินะคะ ก็ยังไงนะคะ หมอส่งกำลังใจให้การตั้งครรภ์ของคุณรินเป็นการตั้งครรภ์ที่ปกติก็แล้วกันค่ะ จะได้มาชมไลฟ์ของหมอนะคะ ต่อเนื่องกันไปด้วยกันเลยอีกสัก9 เดือนดีไหมคะ ก็ขอให้เป็นการตั้งครรภ์ที่ปกติด้วยก็แล้วกันนะคะ